ต่อนะครับสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอาเสวนาจะปาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเตสะวโสจะบุเปจะอาต บุญญาตาอันตสัมมาปฏิทีจะเอตัมมังคลมุตตมังปาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสุสิกิโตสุบัติตังจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังอุป ปุตตะตะละสังสังฆโหอานากุลาจากกัมมาจะกะ จากกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนาวัชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัสสปนาจะสัญญาโมอปปมาโตจะตัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจานิวโตจะสตุทิจะกัตตัญญุ ยุตากาเลนะธัมมสวานังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันเตจะโสวัจจัสตาสมะนานังจะทัสนังกาเลนะธัมม สากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะปัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจสิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโสกังวิรชังขีมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพันธมะปะราสิตาสัพพันธสุทิงกัสสันติตันเตสังมัคคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตน ปริตยังกิจจิวิตัง หิทาหิทาวะหูลังวาสเกโสวายังรัตนังปฏิตังนะ โนสมังหติตถาคเตนะอิตัมปีพุทเตรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโกนตุขยังวิราคังอมตังปณิตัง ยะตัสสะคาสกายมุนีสมาหิโตนะเตนะตัมเมนะสามัติกินจิอิตัมปีตัมเมรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุกิงสมาธิมานันตาวิกัญญมหุสมาธินาเตนะสโมนวิชัยวิชาติอิตัมปีตัมเมรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยบุคลาอันทสตังปตปัสสตาจิตจัตตาริเอตานิโยคานิโหนติเตนะทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิตัมปิสังเครัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยสุปยุตตามนาสาธเนนะ นิการมิโนโคตมะสาส นับนามิเตปฏิปตาอมตังวิไค วิคานา วิคณะ รัฏฐามุทานิมพุติงภุสมนาอิตัมปิสังเครัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุกีนังปุรีปุรานังนาวัง นัตถิสัมภวังวิวิรัตตาจิตายะติเกภาวิภาวะสมิงเต กินาปิชาอวิรุณหิสตา นับ นิพพันติทีลายถายัมปฏิโปเอตัมปิสังเครัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะอันตาหะเวหะเวสิตังไสโยจายานัง ยิตลาปชาอันตะทันตัสสะโกสันสานิจังสัญญา ตาจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะ มาโลสาปมุนา สิตังอปะอปสิตังไกลายถาปอุปสัส สตุโน สิบสี่บทสวดเกสปุตตะสูตรภาสิตังตามิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาหะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตาตุเมมาอานุสเวนะมามะลัมมะปะลายะธัมปยมากิติกิลายะมาปิตากาสัมปัฏฐาเนนะมาตักกะเอตุมาไนยะคะเอนะมาอากา ละปริ ปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิสยานักขันติยามาทัพพะลูปตายะมาสมโนสม โนโน คารุ ยถาตุเมเหหตนาวาไสนยถาอิมังธัมมาอกุศลา อิเมธัมมาสาวิชาอิเมธัมมาวิญญูข้าหะยิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธิ นาไหไหตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตาตุเมเหปัสสะไสปัสสะริยาถายาตาตุเม อันตมนาวะไสเนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วิญญูปสันถาอิเมธัมมาสมันตาสมาธิตาจิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตาตุเมเหอุปสัมปัสสะวิหะเลยายาถา ยถาติ สิบห้าบทสวดอุป เนยสูตรอุปาณียติสีวิตปปะยุงชลูปติตัสสนะสันติตนาเอตังปยังมรเนเปกัมมโนปุญญานิกยิ กาอิลาถาสุขาวสาหานิอุปานิยาติชีวิตมัตปปะมยัง สรุปานิ นิตัสสะนะสันติต ตนาเอตังพยังมรเนเปกามาโนโลกามิสัมปัสสาหิสันติเปโคโยตากายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขาจะโหนติยังชีวมโนปกาลิ ปกาโลติบุญญังธัมโมหะเวรักขันลคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมาวหารติ หาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะสุขติงกัจฉันติธัมมจารีสเปสังขาราอานิจจาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิ พินธานิตุเขเอสามะโควิสุทธิยาสเปสังขาราทุขาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินธานิตุเขเอสามะโคสุวิสุทธิยาสเปธัมมาอนันตาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินธานิตุเขเอสามะมะโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันน กชาดกอปันนกัฏฐานะเมเจตุติยังหาหุตักกิกา เอตทัญญายะเมธา เมธาวีนังกนายะอาปันนกังพาหุพาหุเวสนังยันติปฏิปปะตานิวานานิจะอารามะลุขะเจต ยานิมานุสาปยาตันสิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสร สรณมุตตมังเนตังสรมา สรมากัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธจะ ธัมมะจะสังฆาจะสรนังคโตจันตาลีอริยสัจจะนิสัมปัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุตปปะปะทังทุกขสะจะอติงกมังอริยัญจะอตังชิโกมทุกุสมานะคามิโน คามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารนัมมุตตมัง เอตังสารนะมามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติ